Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักนั่นเองนะคะ มากับ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า จัดระเบียบก่อนไม่ใช่ ในหัวข้อที่ว่า ก๊อกก๊อกก๊อกข้อความ จากเขาถึงเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะเล่นเป็น Pick a card ให้เพื่อนเลือกนั่นเองนะคะ เป็นข้อความ จากเขาคนนั้น ถึงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดค่ะ มาฟังข้อความเขากันนะคะ แบบ Pick a card ก๊อกก๊อกก๊อก Pick a card ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้ห้าบาทสิบบาทนะคะ หรือทำบุญด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันหลังฟังคลิปจบนะคะ คอมเมนต์สุภาพสุภาพนะเพราะแม่มดตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ โอเคแม่มดมีเพื่อนเลือกทั้งหมดสามกองค่ะ คนกองที่หนึ่ง The Tower คนกองที่สอง The Star คนกองที่สาม สี่ดาบ ได้สำหรับแม่มด สี่ถ้วย กองที่หนึ่ง The Tower นะคะ กองที่สอง The Star กองที่สาม สี่ดาบ นึกถึงใบหน้าของเขา นึกถึงน้ำเสียงของเขานะคะ แน่นอนกติกามีว่าคุณและเขาจะต้องมีกันและกันในชีวิตนะคะ ไม่ใช่มาถามถึงดาราที่คุณชื่นชอบ หรือคุณรู้จักเขาฝ่ายเดียว อาจจะไม่ใช่ข้อความที่ส่งตรงถึงคุณ อาจจะเป็นข้อความของเพื่อนๆท่านอื่นๆ นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะ กองที่หนึ่ง The Tower นะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาจบกันไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งทะเลาะกัน หรือ แยกทางกันไปแล้วนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ดีก็จบโดยที่ไม่ได้ล่ำลา ไม่ได้เอ่ยปาก say goodbye หรือไม่ได้พูดว่าทำไมไปต่อไม่ได้ หรือเป็นความหรือพูด หรือไม่ได้พูดประโยคที่เกี่ยวกับการยุติความสัมพันธ์อยู่ดีก็เงียบหายอยู่ดีก็หายกันไปเลย อยู่ดีก็ เลือกที่จะไม่ ไม่ไปกันต่อ คุณอาจจะอยากฟังว่าคนคนนี้เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะ สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านิสาปิยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ ข้อความ ของเขาถึงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มด ประมาณนี้ แม่มดจะอ่านแบบนี้นะ อ่านคล้ายๆก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ เธอ เธอใจแข็งมากเลยนะ ตอนนี้เธอ เธอใจแข็งมากๆ เธอแทบจะไม่เปิดโอกาสให้เราเข้าไปในความสัมพันธ์ เธอคงเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นไปแล้วแหละ เธอคงมีความสุข กับคนอื่น เรารู้สึกว่าชีวิตของเธอมันกำลังพัฒนาไปข้างหน้า กำลัง เติบโตในหน้าที่การงาน หรือว่ากำลังมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของเธอ เราก็ได้แต่ รอนะ รอให้ความรู้สึกแย่ๆ ที่เราเคยทำร้ายเธอ หรือที่เธอเคยทำร้ายเรา ความรู้สึกแย่ๆที่เรามีต่อกันมัน มันจางหาย ให้เราลืมตรงนี้ไปได้สักที เราก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเหมือนกัน เราก็อยาก อยากสานความสัมพันธ์ อยากมีความรัก ที่ดี อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักใหม่ๆ แต่เราก็อดคิดถึงเธอไม่ได้ เวลาที่นึกถึงเธอ มันเศร้า มันเหงา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ยังไง จะขอโอกาสเธอยังไง จะพูดยังไง เพื่อให้ความสัมพันธ์มัน มันเปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะเรายังมองว่าเธอยังเป็นอนาคตของเราอ่ะ ยังเป็น สิ่งที่เข้ามาเติมเต็มเราให้มันครบสิบเหรียญ เป็นคนในครอบครัว เราอยากเป็นครอบครัวกับเธอนะ แต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้วหรือเปล่า เธอ ให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วหรือยัง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเข้ามาขอโอกาส เธอจะเปิดรับเราไหม เธอจะใจดีกับเราหรือเปล่า ใบสุดท้ายนะคะ เรารอนะ เรารอให้มันมีวันนั้นอะ วันที่เราสองคน ได้โคจรมาพบมาเจอกัน แล้ว ได้เริ่มต้นกันใหม่ ในทิศทางที่ดี ไพ่หมดแล้วนะคะ นี่คือข้อความประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ เขาพูดรู้สึกว่ามันเหมือนเขาทะเลาะกับตัวเองว่าเขาจะต้องเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าเขาควรรอคุณ เขาควรจะกลับเข้ามาขอโทษคุณและขอโอกาสคุณไหม นะคะ เหมือนเขากำลัง อยู่ในสภาวะที่เขาก็คิดว่าคุณตอนเนี้ย น่าจะไปมีคนอื่นแล้ว คุณเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณแล้ว คุณไปโฟกัสคนอื่นแล้วหรือเปล่า นั่นเองค่ะ ในสิ่งที่เขาครุ่นคิดอยู่กับตัวเขาเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่เข้าใจ เพื่อนๆก็ลองไปทวน ไปทวนตั้งแต่ต้น นะคะ น่าจะเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสาร ผ่านหน้าไพ่ของแม่มดนะ โอเคปะ คนกองที่สาม สามอย่าพึ่งสองก่อน คนกองที่สองนะคะ The Star แม่มดขยับบ่อยนิดนึงนะคะ แม่มดปวดตูด วันนี้นั่งทำงานแบบ ทั้งวันเลยอะปวดตูด คนกองที่สอง The Star นะคะ ดูคุณมีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆเลยนะคะ คุณดู บางคนนะ คนกองที่สองไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่า ขอให้ได้ครองคู่กับคนคนนี้ ขอให้ได้รักกับคนคนนี้ คุณดูมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ มีความหวังกับเขา คุณ แต่มันมีความลังเล ในความหวังครั้งนี้คุณมีความลังเล คุณอาจจะดูคลิปมาหลายคลิปแล้วว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน คุณกับเขาเป็นคนรักกัน แต่ ทำไมมันไม่ <coughs> ขอโทษที <coughs> ทำไมมันไม่เกิดขึ้นจริงสักทีอ่ะ ทำไม แม่หมอพ่อหมอที่ดูดวงให้ทำไมว่าเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติ แล้วก็ยังไงชาตินี้ก็ต้องได้ของรักกัน แต่มันไม่เกิดขึ้นจริงสักที บางคนดูดวงมาเป็นปี บางคนดูดวงมาเป็นระยะเวลาเป็นปีๆ กับคนคนเดียวคนคนเนี้ย และความสัมพันธ์ก็ไม่เคยเกิดขึ้นสักที แล้วทุกครั้งที่หน้าไพ่บอกว่า คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน คุณมีความหวัง และคุณก็อธิษฐานบ่อยมากๆด้วย ขอให้คุณได้สมหวังกับคนคนนี้ ขอให้คุณได้ครองคู่คนคนนี้ ขอคุณได้รักกับคนคนนี้ ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ ก็ขอให้ได้รักกัน เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณลังเลละ ลังเลว่ามันจริงหรือไม่จริง สิ่งที่แม่หมอพ่อหมอ สิ่งที่ฟังคลิปมา มันเป็นเพียงนิทานหรือเปล่า ว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คุณเริ่มแบบไม่มั่นใจ ถ้าคำใบ้มันตรงไปกันต่อ บางคนเชื่อเรื่อง twin flame แน่นอนคนที่เลือกกองที่สองเชื่อเรื่อง soulmate twin flame เชื่อเรื่องเอ่ออดีตชาติภพชาติ นะคะ คุณเลยมาดู ดูด้วยความลังเลด้วยความสงสัยด้วยว่า คือทำไมดูคลิปอื่นๆแล้วก็มีแต่คนทักว่าเป็น twin flame กัน เป็น soulmate กัน แต่ทำไมมัน มันยังไม่ได้ลงเอยกันสักที ทำไมมันไม่ได้รักกันสักที ทำไมเขาไม่แสดงออก ทำไมเขาดูคลุมเครือหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณเคยไป ฟังคลิปมานะ อันนี้คือคำใบ้นะ ถ้าคำใบ้มันใช่ก็ลองไป ฟังข้อความจากเขาถึงคุณนะ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้า วันวิสาขบุญวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้น ข้อความ เขาถึงคุณนะ คนกองที่สองนะคะ ประมาณนี้ แม่มดจะอ่านคล้ายๆก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ ข้อความ ถึงคุณ เธอ เธอรู้ไหมว่าเธอมีเสน่ห์มาก ในสายตาของเรา เธอเป็นคนใจดี โรแมนติก เราก็แอบคิดบทรักกับเธอนะ ว่าถ้าได้รักกันกับเธอหรือว่ามีเธอในชีวิต มันจะโรแมนติกขนาดไหน ดูจริงใจอะ เราคิดว่าเรากับเธอเป็นเนื้อคู่กันแหละ เรา เราคิดว่ามันเป็นความรัก เรื่องระหว่างเราสองคนมัน มันเป็นพรหมลิขิต มันคือเนื้อคู่ มันคือ soulmate มันคือ twin flame มันคือโชคชะตาที่ดึงให้เราสองคนมาพบมาเจอกัน มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆ ที่เราต้องรู้สึกกับเธอ แล้วเราก็รู้สึกกับเธอมากๆ ไพ่สอดคล้องกันมาก แต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อได้ครองใจเธอหรือได้เธอมาครอบครอง เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องสู้กับหลายคนมากๆ ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะชนะไหม เพราะว่าเธอดูเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะอะ เธอมีเสน่ห์อะ เธอดูดีอะ เรายังชอบเธอเลยอะ แล้วทำไมคนอื่นจะไม่ชอบเธอ ทำไมคนอื่นจะไม่หมายปองเธออะ เธอมันเป็นที่แบบต้องการของท้องตลาดนี่ <laughs> แล้วเธอก็ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น เธอเย็นชานะ เธอนิ่งใส่เราอะ เธอดูไม่ได้สนใจเราเลย หรือว่าเธอไม่พร้อมในความสัมพันธ์หรอ เธอยังอยากเป็นอิสระ ยังอยากใช้ชีวิต ยังไม่อยากมีแฟนหรอ แต่จริงๆเราสองคนเป็นเนื้อคู่กันไม่ใช่หรอ แต่ถ้าเธอต้องการความอิสระ เราก็อยากให้เธอเป็นอิสระ แต่อย่าเพิ่งเปิดใจให้ใครนะ เป็นอิสระ แล้วอย่าเพิ่งมีแฟนนะ โสดไปก่อนนะ ถ้าเธอรักอิสระ ก็อิสระให้เต็มที่ ใบสุดท้าย อย่าเพิ่งเปิดใจให้ใคร อย่าเพิ่งไปปันใจให้ใคร อย่าเอาใจของเธอไปให้ใคร แล้วก็อย่าเอาร่างกายของเธอไปให้ใคร เธอไม่เลือกเรา เราไม่ว่า แต่ แต่ถ้าเธอต้องการอิสระ ก็จงใช้อิสระให้เต็มที่ ตอนนี้เราจะอยู่ในพื้นที่ของเรา ประมาณนี้ค่ะ ไพ่หมดแล้ว อืม เขาดู เขาดูเหมือนรู้เรื่องราวของคุณน่ะ คนกองที่สอง เขารู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียล เขาดูเหมือนเป็นคนที่รู้ เอ่อ ความเป็นไปเป็นมาใน ในชีวิตของคุณว่า คุณทำงานอะไร ใช้ชีวิตแบบไหน หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ยังโสดอยู่ก็ได้นะคะ เหมือน เหมือนคุณยังไม่พร้อมที่จะ คุณอาจจะแสดงออกว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีความรัก ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อืม เขาอาจจะเห็นว่าคุณโสด แล้วเขาก็คิดว่าคงจะมีใครหลายคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาดูห่วงคุณนะ แต่ แต่ energy ของเขาอ่ะ ก็ดู มัน มันเขาพูด เขาพูดให้ความรู้สึกถึงคนที่ปากแข็ง มันเหมือนพลังงานของเขา มัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะ แต่มันคือสิ่งที่เขาไม่พูดนะคะ มันเหมือนเขาอยากห้ามคุณว่าอย่าเพิ่งมีใครนะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนั้น เขาทำไม่ได้ เขาพูดไม่ได้ อืม ประมาณนี้เพื่อนๆคงจะเข้าใจในสิ่งที่แม่มดสื่อสารนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณแต่ไม่ได้บอกไงนะคะ อืม นั่นแสดงว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ โอเคปะ ไปต่อที่คนกองที่สามนะคะ คนกองที่สาม สี่ดาบนะคะ สาธุ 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 ที่บุญบารมีของข้าพเจ้าที่สาวิวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้น เขาคนนั้น อยากจะพูดอะไรกับเพื่อนๆคนกองที่สามนะคะ เขาพูดรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย ต่างคนต่าง อาจจะแสดงออก ด้วยความเฉยชา ด้วยความนิ่งไหม มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันดูดูซุ่มซุ่มดูแบบ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะ มันเหมือนพลังงานที่มันเคลื่อนไหวไม่ได้มากกว่า มันเหมือนทำอะไรในความสัมพันธ์ไม่ได้ มันเหมือนแบบ คุณอาจจะคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน หรือว่าเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว คุณมีแฟนของคุณอยู่แล้ว คุณแอบชอบเขา เขาแอบชอบคุณ ต่างคนต่างรู้สึกว่าใจเรามันตรงกัน แต่ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ ไม่เลือกที่จะไม่ทำอะไร เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย ไม่ take action คุณไม่ take action เขาไม่ take action นิ่ง คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง มันเป็นพลังงานประมาณเนี้ยนะคะ คนกองที่สาม ถ้ามันใช่ไปกันต่อ ถ้าไม่ใช่ลองไปเลือกกองอื่นนะคะ อ่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ข้อความจากเจ้าชายเย็นชา เจ้าหญิงวุ่นวาย ละกันนะ ก็มันดูนิ่งๆอ่ะ มันดูเย็นชา มันดูแบบแปลกๆอ่ะ ความสัมพันธ์แบบ เรียกว่าความสัมพันธ์ได้ไหม โอเค เขาอยากจะพูดกับคุณว่า เขาเพิ่งจะทำเหมือนก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆกองที่สาม เธอ เธอมีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่ต้องทำเนาะ เธอดูไม่ว่างอะ ดูเหมือนเธอต้องวุ่นวายกับผู้คนมากมาย คอยช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ คอยทำนู่นทำนี่ไปนั่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาเลยอะ เธอเหนื่อยไหม เธอเหมือนคนที่ทำอะไรหนักๆมากๆใน ในชีวิตของเธออะ เรารู้นะว่าเธอเคยผ่านเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมามาก และเธอก็ฮีลตัวเองได้ตลอด เธอเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด เรารู้สึกว่าเธอ เคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายหรือเจ็บปวด หรือผ่านช่วงชีวิตที่เคยเฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้ว กว่าจะเป็นเธอแบบทุกวันเนี้ย กว่าจะเป็นเธอแบบคนที่เข้มแข็ง ชอบช่วยเหลือคนอื่น เพราะเธอก็เคยลำบากมาก่อน เธอเลยมีจิตใจที่อ่อนโยน เลยชอบช่วยเหลือคนอื่น ใช่ไหม เธอมักจะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สนุกสนานทุกครั้งเวลาที่อยู่กับคนอื่นๆ หรืออยู่กับใคร เธอมักจะเป็นเสียงเพลง เสียงหัวเราะให้กับคนอื่น เธอน่ารักนะ เธอน่ารักมากๆ เพราะเธอดูเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นนะ เธอมองทุกคนเป็นเพื่อน ทุกคนเป็นมิตร เธอ มักจะมี คำพูดมากมายรู้ไหม คำพูดของเธออะ มันทำ มันมากระตุ้นอะไรบางอย่างในชีวิตของเรานะ มันมากระตุ้นความคิดของเรา ความคิดเราเปลี่ยนไป เราเอาคำพูดของเธอมาใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เธอพูด สิ่งที่เธอโพสต์ ตัวหนังสือที่เธอพิมพ์ คำคมอะไรของเธอต่างๆที่เธอชอบแชร์อะ มันมีประโยชน์มากๆ เราชอบ เรารู้สึกว่าเธออ่ะมัน อยู่ในจุดที่แบบ เลือกได้อ่ะ ใครๆก็คง ชอบเธอ เธอคงวุ่นวายใจมั้งว่าแบบจะเลือกใครดีอ่ะ เพราะว่าคนคงชอบเธอเยอะอ่ะ เพราะเธอมี ความเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วเธอก็ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย ประสบการณ์ชีวิตของเธอมัน มันมากมาย มันทำให้ตัวเธอมัน มันมีเสน่ห์ แล้วก็ทำให้ดึงดูดใครมากมายเข้ามาในชีวิตของเธอจนเลือกไม่ถูกเลยสินะ ว่าจะเลือกใคร เราคิดว่าเธอไม่เลือกเรา เราคิดว่าเธอไม่สนใจเรา ก่อนหน้านี้เธออาจจะคิดว่าเราเป็นเนื้อคู่ของเธอ แต่เหมือนตอนนี้เธอ ไม่ได้ เรารู้สึกว่าเธอ กำลังจะหันหลังให้ความสัมพันธ์เนี้ย เธอกำลังจะไปจากเรา เธอจะไม่เริ่มต้นความรักกับเรา ใบสุดท้ายนะคะ เพราะเธออาจจะไม่อยากรอเราแล้ว เธอรู้สึกว่าการรอเราหรือการคิดถึงเรา หรือการมีเราในชีวิต มันทำให้เธอไม่มีความสุข เพราะเธอเป็นคนที่ตามหาความสุขอะ เธอก็อาจจะเป็นคนที่ อยากจะ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หรืออยากออกไปจากเรา เราก็คงทำได้แค่ เป็นห่วง เป็นห่วงนะ มันจบด้วยเป็นห่วงอะ ก้าวไม้มันเป็น energy ของคนที่แบบ ไม่ทำอะไรอะค่ะ เป็นแค่พลังงานของคนที่แบบ เป็นห่วงนะ คอยติดตามชีวิตเธอนะ คอยติดตามเธออยู่นะว่า เธอจะโพสต์อะไร จะทำอะไร รู้อยากรู้ข่าวข่าวเคลื่อนไหวของคุณ เขารู้สึกตัดพ้อตัวเองอะว่าแบบ คุณคงไม่ได้เลือกเขา คุณคงไม่ ไม่ได้อยากไปต่อกับเขา คนกองที่สาม ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ โอเค ถ้าฟังเรารู้สึกไม่สบายใจตรงไหนก็ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ ก็ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มดเอาไปทิ้งให้อีกทีนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากกันนะบ๊ายบาย